สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคนแขมาแล้ว เอาใส่ไปแล้วนี่หว่าน้ำมัน โอ้ย แขกับประสาทเนาะ แขมาแล้ว แขพาทำวันนี้จะพาทำเมนูอร่อยๆกันค่ะ กินเบิดมือเนาะค่ะพี่ๆกินทั้งวันเลยเนาะ กินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย แค่ไงจะใครล่ะเนาะค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งก็แกะเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย กุ้งปลาหมึกเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกไวนะคะพี่ๆเราจะไม่ผัดนานเนาะ มันจะ มันจะ overcook นะคะ มันจะสุกเกินไปเนาะ มันจะไปสุกพร้อมกันกับผักเลย ใส่กะหล่ำลงไปเลยจ้า รีบปรุงนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมประมาณหนึ่งช้อน ผงนัวใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่แขชอบแขก็จะใส่นะคะ ใส่หน่อยก็แซ่บหลายเนาะนิดนึง ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะกะหล่ำหวานอยู่แล้ว ซอสฝาเขียวเพิ่มความหอมนิดนึง เพราะเราใส่ซอสหอยนางรมไปแล้วหนึ่งช้อนใหญ่ๆเนาะ แล้วก็คนทุกอย่างรวมกัน วันนี้เราจะไม่ผัดแบบเผ็ดนะคะ ผัดแบบจืดเนาะ เพราะว่ามีน้ำพริกกะปิแล้ว ทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก เมนูกุ้งผัดกะหล่ำปลีค่ะ ง่ายๆแต่อร่อย วันนี้เราจะไม่ผัดหมูนะคะ ใส่กะหล่ำเราจะผัดกุ้ง เราจะเปลี่ยนจากหมูเป็นกุ้งแทน สีสันน่าทานมาก หอมด้วยค่ะ ช่วงนี้กะหล่ำถูกเนาะ แห้งไปก็เติมน้ำซุปได้นิดนึงนะคะ เผื่อจะได้มีน้ำ ทานกับข้าวสวยร้อนๆจ้า ไม่ยากนะคะพี่ๆนี่คือใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เพราะว่ากะหล่ำสุกแล้วก็จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ กุ้งก็สุกแล้ว เพราะว่ากุ้งเป็น เป็นอาหารที่สุกง่ายนะคะ ทำไว้นานแล้วมันจะไม่หวานเนาะ มันจะแข็ง จะไม่ผัดนาน ถ้าภาษาเชฟเขาก็จะบอกว่ามัน overcook นะคะ แต่เราไม่ใช่เชฟเนาะ เราเป็นแค่แม่ครัวเนาะค่ะ เป็นแม่ค้าด้วย <laughs> ชิมดูนิดนึงค่ะ อืม อร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ กุ้งผัดกะหล่ำกะหล่ำผัดกุ้ง เมนูอร่อยอร่อยของครัวหน้าบ้านจ้า ตักข้าวสวยรอเลยค่ะ อร่อยมาก ร้อนๆสุกแล้วค่ะ โอ้น่าทานมาก เมนูพิเศษของแขวันนี้คือ กุ้งผัดกะหล่ำค่ะ